พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อไม่ขายนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สิบแล้วนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคาสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบสองสีนะครับ ซึ่งราคาหลักสิบเราจะไม่พูดนะครับเราจะพูดถึงเหรียญที่มีราคาหลายแสนบาทนะครับผม ซึ่งเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปีพศนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผม ซึ่งถ้าเป็นปีพศแบบเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่หลักสิบนะครับผม ก็จะยังไม่มีราคานะครับ แต่เหรียญรุ่นนี้นะครับผม มีบางปีพศนะครับ ที่มีราคาหลายแสนบาทเลยนะครับผมณปัจจุบันนะครับ ส่วนจะเป็นปีพศอะไรนั้น เดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพให้ดูนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีเหรียญจริงนะครับผมเพราะว่าเป็นเหรียญที่หายากนะครับผม ซึ่งจำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ชมภาพครับ ครับ เหรียญชนิดราคาสิบบาทแบบสองสีรัชกาลที่เก้านะครับ ปีพศที่มีราคาหลายแสนบาทนะครับผม นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ก็ชมตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ดูเลยนะครับ ก็ปีพศนี้นะครับผมก็จะมี ลักษณะพิเศษนะครับผม จากปีพศอื่นนะครับผม ก็ให้ทุกท่านสังเกตตามภาพเลยนะครับ